สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่เป็นสิบเอ็ด
นาลีทาปากไหม
ทาปากไหม
จะถ้าถ้าหนามาถ่ายรูปสิเอาคักหลาย
ทาปากไหมก็ปากจืดโทษ
เขาเจ้าก่อนอ่อนด้วย
ทาสีชมพูดีกว่า
แป๊ดแป๊ดหล่น
เอาไม่เอามามุกของตั้งแต่ผ่าเบียง ตุ่มหู
นี่เขาเพศอะเปลี่ยนเด้อบัดนี้เด้อ
เตรียมเตรียมได้ปะเนี่ยเตรียม
แล้วไปอีก จิกเอามือออกเหยียดเหยียดออกแม่จังไร มันจะง่าย
เอา มันเลยถือว่าได้เป็นหัว
โอ้ ยมึงแม่งเมื่อยเนาะ
ผ่าประตู
นะ
ใกล้แล้วล่ะ
เอาทานนี่ก็ได้เอาโลด
เอานี่ล่ะตั้งทัน
เอาทางนี้กัน
มันค่าประตูเลยยามไปพุ่น
จักมันขาไปทางไหน
หลงหลงแล้วล่ะ
อ่า
ถูกแล้ว
โอ้โหคือสิหอนได้ทีเนาะ
เอาล่ำแล้วแล้วก็
เด็ดพีเด็ดขาพีดเอ็ดมือ
เดี๋ยว
ล่ำล่ำล่ำจบเพลงแล้วก็เอาส่งไปให้เขาล่ำเรียบร้อยแล้วรวมน้ำตัว
พีด
งามกว่าหมู่แม่นนาลีแหละเข็มขัดก็งาม ผมก็งาม
เหล็กมันมุ
อืมเลิศกว่าหมู่
พูดสูงกัน
อืม
ตัวสูงกับงามงามชัดงามแน่
สูงกว่า
ยังฉันยังมี
ไก่กันพูด
ไก่กันใกล้แล้วเนาะจริงๆเขาห้าง
เอาว่าว่างตัว
ปิดประตูเขาไหมแม่
ไอ้จริงเดสัน
เรียนประตูเขา
มาท่านได้แล้วอยู่
แม่ปิดประตูเขา
ไม่ยังดอก
พี่นาลีปิดประตูเขาไหมแม่
หมอขิงเสียวคนสุดท้ายเลย
ยายสอไปเฮ็ดผมมายายสอ
เฮ็ดใส่ละเพื่อเฮ็ดเอง
บอกมันแล้ว เราน่ะบ่ไปหาหนูภาษาเฮ็ดผมซื้อ
อืมขันบ่อยากเสียเงินเนาะ
อยากเสียเงินก็บ่ไปหา ถ้าว่าเอาแต่งพอบอปานใดเนี่ย ติ๊กอัน
เตรียมเตรียม
บัญชีลามันนี่บ่ผู้ใส่
เตรียมเปลี่ยนหันกลับมากันมาเปลี่ยนเลยบัดนี้
ไปเปลี่ยนทางขวาเปลี่ยนทางขวาเปลี่ยนทางขวา
อยู่หลังรูปรับปริญญา
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยบัดนี้
คันได้ยินโทรแล้วนะแถวที่สองอะนะ
โทรก็เตรียมเลย
เห็นว่าอยู่หลังรูปรับปริญญาน่ะ
แต่ว่ามันบ่เป็นโทรแหละเปลี่ยนปุ๊บเลยเด้
เขาให้มันจบทาก่อน
อันน่ามองนานหลังตู้นั่นล่ะ ถุงสีม่วงนะ
ทายอยู่ คนยังอยู่
ย้อนแห้งๆติวเออ
เสียแล้วเนี่ย
เอาเฮ็ดคือเงียบแต่เอฟลงดูหลังลูกนะ
เดี๋ยวเห็นนี่เห็นดิ เนี่ยบักหลานเนี่ยตัวเอง
พูดแล้วเนี่ย
เหมือนเอาแมวจุ่มน้ำบ่คือห้องซั่น
ล้างลูกอันใดหลับนาย
อาบน้ำไป
โอ้คือหอนแท้
ลืมก่อนจะยก
ติ๊ก ติ๊กล้างลูกใดติ๊ก
โอ้ยขับบ้านพี่นาลีแหม
โอ้ ยน่ะติ๊ก
กูละว่าแมวเป็นหยังโอ้แม่
สีม่วงที่ใส่ใส่
ปิดประตูทับแมว
กระเป๋าสีม่วงน่ะอยู่หน้า
จะไปทำอะไรน่ะ
กระจกคุณนะ
อย่าไปทำมันแล้วมันจะออกมันป่องมันขึ้นแล้ว
เหยียดแขนเหยียดแขน เหยียดออก
ก่อนไปขางได้ขาขางนั่นขึ้น
เฮ็ดสลับกัน สลับกับมือมือสิ
ตามนั้นฮะนี่ไงกัน
ก่อนไปขางได้ขาขางนั่นขึ้นเออ
ซ้าย ขวาซ้าย ขวา ซ้าย
แล้วพ่อว่าแมวคือห่วงเถอะ
อย่ารีบปิด
ประตูก็ได้
เป็นหนัง
หนีบท้อง
นั่นลงลง
ยายหลิวนะแล้วเห็นน้ำซ้ำมาเห็นไหนได้
ซ้ายก่อน
ล้มก็ได้ดอก
กลาง
ลงเป็นยังไง
มัวเห็นน้ำเท่านั้นแล้ว
ยกนิดนึง ดึงมาใส่หัวสะก้อนจ้างมาเอิก
เอาหนู
เด้ป้อนยอมหยวกกับป้อนได้แล้วนี่
อืมก็ได้และล่ะ
ไปนิดนึงหยวก
แต่ละมื้อผมได้ฟ้าวนอนแต่สามทุ่ม เมียสิได้เมียสิได้ร้อยฟ้อนร้อยร้อยซ้อม
ยั่ว อันนี้เด้อเอาขาเอาขาขวาออก
นี่ เตรียม
เนี่ยแหละย่อมน่วงเนี่ยสิเฮ็ดบ่เป็นนำหมู่
สิเฮ็ดอยู่บ่ไปเป็นตัวสำรองกันบ่นี่ผู้ใดเป็นลมแดดนั่นรีเขาเสียบเลยแม่นบ่
แม่น
เราเสียบอย่างเดียว
ติ๊กรีดสิติ๊กเป็นหยังก็เป็นพ่องๆสันวาลีดไหม เขาได้ลีด
บ่ได้ดีทางในก่อนแมันบ่ผ่ากาวมันบ่
บ่โอ้ย
บ่
ปากกาวรีดทั้งนั้น
ผ่ากาว เกียรีดไม่หลด
เอานั่นเห็นบ่
ถ้าบอกโลกไม่ได้ว่านั่นนั่นจะเชื่อหรอก
เออ
โดนปานใดนี่ครับเพลง
ประมาณ
เก้านาที
สิบหรือเก้านาทีเนี่ยเอานั่นเห็นบ่
เอาหน้าเห็นบ่
ถ้าบอกลงได้เหมือนน่ะ
อืม
โอ้ซานาทีกับพ่อแห้งกันแล้วก่อน
ประมาณเก้านาที
ให้บัดโดนเนี่ยเอามือลง
บ่เมื่อย
แล้วเพลงนี้เก้านาที
เมื่อยแล้วเป็นละซานาที
อืม
แล้วก่อนตลอดย้อนตลอดเนาะ
ยวกอีก ไป
แต่สุขภาพพอดีเป็นลมหมดเลย ฮ้อนพอดี
คือเงียบให้เด็กหน่อยเป็นจังไดเนาะ
โอ้เขาเล่นเป็นว่าไงเป็นพ่อกับแม่เราอยู่ที่แบบ
ยืนอยู่หันเด้ มันพอโตจุ่มน้ำด้วยล่ะ
เป็นทางเรียนมาอยู่อยู่พ่อกับแม่อยู่ เนี่ย
ร้านสิไปกับ เด็กหน่อย ลูกจะไปกับคุณย่า
มือซ้าย ทางขวาก่อนแล้วจังทางซ้าย